สวัสดีครับ Nonstop Auto Tires วันนี้เจอกับ Cooper นะครับ Cooper รุ่นอะไร Cooper Discover ครับนะครับ Rugged Trek นะครับอ๋อตอนนี้นะครับ ลูกค้าจะมาใส่เป็นไซส์ สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับเท่ากับ สามสิบสาม นิ้วนะครับ โอ้ตัวเก่ายังมีอยู่นะครับ แต่เป็น สองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด แต่เป็นรุ่น เอ่อ เอ ที สาม เอ็กซ์ แอล ที ยังใหม่ตกปีอันนี้นะครับ ปีสิบเก้า แน่นๆเลยนะครับ ดอก เอ ที ดอก เอ ที ดอกมัดที่ร้านนะครับ อันนี้เป็นตัวรถ X สามสิบสาม นิ้วนะครับ ขอบ ยี่สิบ Cooper Discover Rugged Trek นะครับ อาร์ ที นะครับ สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด จะไปใส่กับรถอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ลูกค้าขยับไซส์นะครับ จากเดิมใส่เป็น Otani นะครับ อ่ะ Otani เอส เอ สองพัน นะครับ เป็นไซส์ เออไซส์อยู่ไหนเอ่ยอันนี้เป็นไซส์ สองหกห้า หกห้าสิบเจ็ด ขยับเป็น สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ใส่กับ Revo นะครับ Revo สี่คูณสี่ diff lock นะครับ ลูกค้ายกมาแล้ว สอง นิ้ว กับล้อเดิมไม่รู้จะพ้นหรือเปล่านะครับ ล้อเดิมก็คือขอบ สิบเจ็ด อยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าจะติดตรงไหนหรือเปล่าสำหรับล้อเดิม ยก สอง นิ้ว ใส่ยาง สามสิบสาม นิ้วขอบ สิบเจ็ด นะครับ เทียบเท่า สามสิบสาม นิ้วขอบ สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวมาดูลูกค้ายกมา สอง นิ้วเปลี่ยนปีกนกไปแล้วนะครับ ปีกนกไปแล้ว แล้วก็เป็นโช้คยกแล้ว เหมือนจะอ่ายกแล้วครับ ยก สอง นิ้ว ข้างหลังน่าจะเป็น ข้างหลังก็ลองก้อนมาแล้วครับเนี่ยลองก้อนมาแล้ว เดี๋ยวกำลังถ่วงขึ้นเครื่องถ่วงอยู่นะครับ เดี๋ยวลองมาสวมกันว่าจะติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับ จะบอกข้อดีของรุ่นนี้นะครับ Cooper ตัวนี้นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ข้อดีของเขาก็คือมีน้ำหนักที่เบาเบามากๆครับ เนื้อยาง comfort นะครับ แก้มยางนุ่มนะครับ แต่เสียงนะครับ เสียงมีแน่นอน แต่มีไม่มากนะครับ ดอก อาร์ ที ไม่ใช่ดอก เอ็ม ที นะครับ อาร์ ที ก็จะ soft ลงมาหน่อย ยางเบามากครับ ตอนนี้ผลิต ยู เอส นะครับ Discover Rugged Trek นะครับ Cooper นะครับ ยางครับ สิบแปด หนึ่งสอง ครับ นี่นะครับนี่เป็นไซส์นะครับสองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด อ่าสองแปดห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ดนะครับ ดู load range นะครับ E ก็คือเทียบเท่าผ้าใบ สิบชั้นนะครับแต่น้ำหนักเบาผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่า Cooper ทำออกมาได้น้ำหนักเบาได้ยังไงนะครับ ตัวหนังสือนะครับดู แก้มหล่อมากๆนะ ดูแก้มนะครับ หล่อจริงๆ ดอกยางก็สไตล์ อาร์ ที เลยครับ เดี๋ยวครับความโหด หล่อมากๆใส่กับล้อเดิมนะครับเดี๋ยวลองไปสวมดูว่ามันติดหรือเปล่านะครับ ขึ้นเครื่องถ่วงนะครับ กับล้อเดิมนะครับตัวนี้ ล้อเดิมขอบสิบเจ็ดตัวนี้น่าจะเจ็ด เจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้นะครับ จำไม่ได้เหมือนกันน่าจะเจ็ดนิ้วครึ่ง กับยางไซส์สองแปดห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ดนะครับ เบาจริงๆตัวนี้นะครับน้ำหนักเบาจริงๆเนื้อยางนุ่มมากครับ น่าใช้มากๆเลยผมก็อยากลองเหมือนกันนี่ลูกค้าไปลอง ดูแก้มนะครับโอ้หล่อจริงๆทั้งแก้มทั้งดอกยางหล่อมากๆครับไม่จำเป็นต้องตัวหนังสือขาวนะครับ ตัวหนังสือดำก็หล่อได้ถ้าแนวนี้นะครับถ้ามาแนวนี้ โคตรหล่อเลย ดูดอกยางครับ โคตรโหดครับบอกเลย โหดจริงๆ ความลึกของดอกยางนะครับโอ้โห ลึกมากๆนะครับ เนี่ยความลึกนะครับน่าจะมีสองเซนนะเป็นอย่างต่ำ นะครับ ลึกจริงๆ แล้วก็ยังโหดเลยครับดอกยังโหดเลย โอ้หล่อครับ นะครับมีมอกนะครับนำเข้าจากประเทศอเมริกาครับ มานะครับดูตอนน้ำแมลงลงนะครับ อ่ะ ลงแล้ว นะครับ ให้ดูกันตรงนี้อ้าวยังหล่อเลย ดอกยางหล่อจริงครับ ตอนสุดท้ายลงแล้วนะครับ ให้ดูฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้ ต้องขยับรถเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะลอง เอ่อลองว่ามันติดตรงไหนนะครับ อ่ะนะครับเสร็จแล้วครับสี่ล้อ เดี๋ยวมาลองขยับรถขยับพวงมาลัยดูนะครับ ว่ามันติดตรงไหนหรือเปล่านะครับ ล้อหลังไม่ติดแน่ๆครับล้อหลังนะครับ ที่จะ ติดก็น่าจะเป็นล้อหน้าแต่ล้อเดิมโอกาสติดน้อยนะครับ เพราะว่าล้อเดิมออฟเซ็ตบวก บวกสามสิบก็คือมันจะหุบเข้าไปนะครับ เราใส่ยางแล้วก็ไม่ล้นนะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับ ไม่ล้นออกมาจากตัวรถนะครับ งานกุ๊กก็ราคาพิเศษนะครับสองแปดห้าเจ็ดห้าสิบหก ราคาหมื่นกว่าบาทนะครับเป็นยางตกปี หล่อจริงๆครับ เอาแม่แรงลงมาแล้ว ทั้งสี่ต้นนะครับ ดูด้านข้างนะครับว้าว หล่อจริง ดูโดยรวมนะครับ นะครับโอ้โหยกสองนิ้วกับล้อเดิม หล่อใช้ได้เลยนะครับ ประมาณสายคลอส ตัวนี้ตัวสี่คูณสี่นะครับยกสองนิ้วแล้ว ด้านท้ายนะครับ ให้ดูเต็มๆด้านท้ายนะครับ ดูเต็มซุ้มและใหญ่มากๆตอนนี้ไม่ไม่ถึงกับสามสิบสามนิ้วเต็มนะครับประมาณสามสิบสองนิ้วปลายๆนะครับแต่ก็เกือบสามสิบสามนิ้วก็เป็นเบอร์ทดแทนกันนะครับ เขาถึงเรียกว่าเป็นเบอร์ทดแทนเบอร์สามสิบสามนิ้วได้เลย ลูกค้าจะลองเลี้ยวดูนะครับ ว่าจะติดไหม สองนิ้วกับล้อเดิม กว้างเจ็ดนิ้วครึ่งออฟบวกสามสิบ ยางสองแปดห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับ Cooper อาร์ ที เดี๋ยวสุดเลยครับ อ่ะนะครับเฉียวกันโคลน เฉียวกันโคลนตรงนี้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมดูฝั่งนู้นอ่ะพี่หักไปทางนู้นนะครับ อ่ะติดกันโคลนนะครับ ติดกันโคลน นะครับเดี๋ยวเราปรับแต่งให้นะครับ โอเคนะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามในช่อง Nonstop Auto Tires ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปติดกันโคลนเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวปรับแต่งให้นะครับ